นายคณัฐ ภูลสวัสดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยมหิดลคณะวิจัยโครงการการพัฒนาโซ่ความเย็นของวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อควบคุมอุณหภูมิและติดตามตรวจสอบย้อนกลับในการขนส่งและเก็บรักษาได้เปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวนั้นเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มระบบติดตามตรวจสอบย้อนกลับสำหรับโซ่ความเย็นของวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยแพลตฟอร์มนี้จะทำหน้าที่ติดตามข้อมูลวัคซีนตั้งแต่การนำเข้ามาในประเทศไทย การจัดส่งให้กับบริษัทผู้จัดเก็บและกระจายวัคซีนให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ตั้งแต่ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ปริมาณวัคซีนที่ผลิต การนำเข้าหรือการจัดซื้อ อุณหภูมิระหว่างการขนส่ง อุณหภูมิการจัดเก็บ จำนวนและชนิดของวัคซีนที่กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆ รวมไปถึงข้อมูลผู้รับบริการวัคซีน และหมายเลขซีเรียลของวัคซีนในแต่ละกล่องโดยสามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้ตลอดโซ่ความเย็นผ่านระบบ ไอ โอ ที และจะถูกรายงานมาที่ระบบเป็นระยะระยะ โดยแพลตฟอร์มนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นพื้นฐานให้กับระบบบริหารจัดการ และการตัดสินใจในเรื่องของการวางแผนกระจายวัคซีน ตามความต้องการและตามสถานที่ของแต่ละพื้นที่และในขั้นสุดท้ายเมื่อมีการกระจายวัคซีนไปสู่ประชาชน ข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล ยี่ห้อ และ Serial Number ของวัคซีนในแต่ละกล่อง ก็จะถูกบันทึกและรายงานผลกลับมาเช่นกัน ดังนั้นข้อมูลเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางก็คือ การให้บริการวัคซีนแก่ประชาชน จะถูกรวบรวมไว้ในแพลตฟอร์ม เพื่อเป็นหลักประกันว่าในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน ประชาชนจะได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานและหากเกิดปัญหาณจุดใดจุดหนึ่งที่ส่งผลต่อคุณภาพของวัคซีน ระบบก็จะสามารถติดตามตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว